หนึ่งข้อคิดที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลสวัสดีครับผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ยินดีต้อนรับคนดีคนเก่งทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องแห่งการให้ช่องแห่งการแบ่งปันนะครับผมและสิ่งที่ทุกคนจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือ1เคล็ดลับครับเขาเรียกว่า1ข้อคิดดีๆแล้วกันที่อยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาแบ่งปันซึ่งผมบอกแล้วนะว่าถ้าคุณเข้าใจข้อนี้แล้วก็ได้ตระหนักถึงมันจริงๆนะจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปพลิกไปตลอดกาลเลยนะครับผมซึ่งผมเองเนี่ยได้นำข้อนี้มาใช้แล้วก็เกิดผลลัพธ์กับตัวเองมากๆเลยนะครับผมไม่ใช่ว่า ฟังเข้ามาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะแต่ว่าผมเองเนี่ยได้เรียนรู้มาได้ศึกษามาแล้วก็ได้พบเจอกับตัวเองจนเกิดผลลัพธ์นะครับเพียง5เดือนสามารถสร้างพอร์ตการลงทุน6หลักได้นะครับผมแล้วผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพียงเอาข้อนี้ไปใช้กันนั่นเองครับเพื่อนๆคงจะสงสัยแล้วว่าข้อนั้นคืออะไรนะครับข้อนั้นนั่นก็คือว่า เพื่อนๆครับบนโลกใบนี้นะครับ ไม่มีผิดหรือว่าไม่มีถูก ดังนั้นคุณอย่าตัดสินใครทั้งนั้นครับ คุณห้ามตัดสินใครทั้งนั้น โอเคไหมตัวผมเองเนี่ยเคยเป็นคนหนึ่งครับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาแบบโอ้โหจังๆเต็มๆเลยคือตอนนั้นอ่ะตอนที่ผมอายุ16 17นะครับผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนึงครับชื่อว่าพ่อรวยสอนลูกครับหนังสือเล่มนั้นเนี่ยในด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเราก็อ่านไปแล้วเราก็ไม่มีวิจารณญาณนะครับเพื่อนๆตอนนั้นเราไม่มีวิจารณญาณที่มากพอนะครับแล้วเราก็อ่านแล้วเราก็ตีความไปแบบผิดๆตีความแบบมั่วๆของเราไปนะครับผมมันทำให้โอ้โหตอนนั้นเองเนี่ย ผมนะครับได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่ว่า 95% ของคนบนโลกใบนี้ครับเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จส่วนอีก 5% เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็มีความสุขกับทุกๆด้านเมื่อผมเข้าใจแบบนี้แล้วโอ้โหแล้วผมก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าวัยรุ่นกลางครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าแบบโอ้โหร้อนวิชาแล้วผมก็เวลาไปอย่างไปเดินตลาดอย่างไปเดิน ห้างอย่างไปเดินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็คอยตัดสินเข้าไปทั่วเลยว่าเฮ้ยไอเนี่ยต้องเป็น 95% แน่นอนคนนี้ต้องเป็น 95% แน่นอนเนี่ยใส่รองเท้าแบบนี้ 95% แน่นอนโอ้โหเนี่ยใส่เสื้อแบบนี้ 95% แน่นอนโอ้โหตอนนั้นคือด้วยความที่เป็นเด็กแล้วก็ผมเนี่ยก็ตัดสินคนอื่นไปทั่วเลยนะครับผมโอ้โหจนอยู่มาวันนึงครับเพื่อนๆตัวผมเองเนี่ยได้มีโอกาส เรียนรู้ได้มีโอกาสไปฝึกพูดได้มีโอกาสเข้างานสัมมนามากเยอะแยะมากมายแล้วก็เจอคนมากๆแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับเขานะครับ คนที่ผมเจอเนี่ยโอ้โหเจอหลักร้อยหลัก200คนแล้วผมก็เนี่ยได้พูดได้คุยกับเขาบางคนก็เป็นผอ.บางคนก็เป็นตำรวจด็อกเตอร์เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกสายงานในทุกสาขาอาชีพครับเพื่อนๆดังนั้นโอ้โหผมได้รู้สึกว่าตอนนี้ตอนนั้นนะผมรู้เลยว่าเฮ้ยเรามองโลกแบบผิดๆมาโดยตลอด โอเคไหมผมมองโลกใน ในอีกด้านหนึ่งผมมองโลกในแค่มุมมองของผมในกะลาเล็กๆของผมอ่ะแต่พอผมได้มาพูดคุยกับคนที่เขาเนี่ยมากด้วยประสบการณ์บางคนนะทำงานแบบบัญชีมา30ปีบางคนเป็นหมอมา20ปีเปิดคลินิก7-5ที่4-5ที่อะไรเงี้ยโอ้โหผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมโชคดีอะที่ได้รับฟังความรู้ดีๆแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยตั้งแต่วันนั้นครับคือผมเนี่ยเลิกตัดสินคน ด้วยแค่สายตาโอเคไหมเพื่อนๆอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าตัดสินใครนะครับตัวผมเองครับเพื่อนๆเคยตัดสินคนไปทั่วดังนั้นผมไม่อยากให้ทุกคนไปตกหลุมพรางมาตกหลุมพรางเช่นเดียวกับผมนั่นเองนะครับผมอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ครับผมว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับฟังอะไรมาก็ตามนะครับไม่ว่าจะคนจากประเภทไหนก็ตามนะครับเขาอาจจะรวยจนฐานะปานกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอยากจะบอกว่าหากเราเป็นผู้ฟังที่ดีมากพอนะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ใน ไม่ว่าเขาจะเป็นใครคุณก็สามารถที่จะได้ประโยชน์หาประโยชน์จากเขาได้เสมอนั่นเองนะครับถ้าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีนะ แล้วก็ครับเพื่อนๆด้านไหนดีถ้าเราฟังมาแล้วนะแล้วถ้าเราฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยไม่ชอบเลย ให้เพื่อนๆคิดอย่างนี้ครับผมว่าด้านไหนดีเราเอามาปรับใช้ด้านไหนที่เราคิดว่าไม่ดีหรือว่าไม่เหมาะสมกับตัวเราแล้วกันนะครับเราก็หลีกเลี่ยงมันนั่นเองครับเราเลือกได้นะเราฟังแต่ว่าเราก็สามารถเลือกได้ที่จะเอามาพิจารณานะครับดังนั้นคุณห้ามตัดสินใครเด็ดขาดนะครับอย่าตัดสินว่าเขาถูกหรือว่าผิดครับ บนโลกใบนี้ครับเพื่อนๆมันไม่มีผิดหรือว่ามันไม่มีถูกนะอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้ถ้าคุณเข้าใจนะผมบอกเลยว่าโอ้โหคีย์นี้แบบแพงมากๆเอาปากกามาไฮไลท์ มากๆเลยนะคือมันผมเจอมากับตัวแล้วก็อยากจะนำมาแชร์แบ่งปันทุกคนนั่นเองนะครับผมคือบนโลกใบนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วก็บนโลกใบนี้ไม่ได้มีโจร เขาเรียกว่าไม่ได้มีผู้ดีหรือว่าไม่ได้มีผู้ร้ายมีแต่ผู้เล่นครับ โอเคไหม ตัวผมเองเนี่ยเคยตัดสินคนอื่นมาก่อนนะครับเคยตัดสินคนอื่นมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันตอนนั้นผมยังยอมรับเลยว่าผมไม่มีความสุขเลยนะครับกับชีวิตในช่วงนั้นผมเองไม่มีแม้ว่ามันจะเป็นช่วงที่ไม่ได้นานมากนะครับแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่ามันค่อนข้างทุกข์ระทมพอสมควรนะที่ผมเนี่ยเป็นคน พอมองย้อนกลับไปแล้วโอ้โหตอนนั้นเราคิดแบบนั้นจริงๆเหรอโอ้โห คือตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าไม่มีความสุขเลยจริงๆกับการใช้ชีวิตนะครับเพื่อนๆพอเราโอเคเราอ่านหนังสือพ่อรวยมาแล้วเรารู้สึกว่าเราร้อนวิชาแล้วเราก็เอาไปใช้แต่ว่าใช้แบบผิดๆโอเคไหมผมเอาไปใช้แบบผิดๆแล้วก็มองโลก ในมุมมองที่ผิดมาโดยตลอดอ่ะ แล้ววันหนึ่งอ่ะผมได้เจอกับทางออกของผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคนมากหน้าหลายตาแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็อยู่ในโลกแคบๆของเรานี่หว่า แล้วเราก็ไม่ได้เปิดใจอะไรเลยนะครับเราไม่ได้เปิดใจที่จะเรียนรู้ไม่ได้เปิดใจที่จะเปิดโลกกว้างออกไป นั่นเองนะครับผมทุกวันนี้ผมก็ยังแกะสิ่งนี้ออกไปเรื่อยๆจนโอ้โหมันจางหายไปเกือบหมดแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับที่เราจะต้องพัฒนาแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆครับเราอย่าตัดสินใครทั้งสิ้น โอเคไหมเราอย่าตัดสินใครก็ตามนะครับที่เราเห็นนะครับผมเพื่อนๆครับ ขนาด ตาเราเนี่ยยังไม่อาจมองเห็นทะลุถึงหัวใจ ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะใช้ใจตัดสินใครด้วยแค่สายตานะครับ ห้ามตัดสินใครเด็ดขาด อย่าตัดสินว่าเขาถูก หรือตัดสินว่าเขาทำสิ่งนี้แล้วมันผิดนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำแบบนั้นครับ คุณจะมีอคติทันที เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณมีอคติ คุณจะมองไม่เห็นเลยว่าสิ่งที่เขาทำเขากำลังทำอะไรอยู่ เพราะไม่ว่าเขาจะทำดีแค่ไหนทำสุดยอดอะไรก็ตาม คุณก็จะบอกว่าเขาทำไม่ดี โอเคไหมคุณก็จะบอกว่าเขาทำไม่ดีไปเสียหมดนะครับผมเพื่อนๆครับ บนโลกใบนี้ไม่มีผู้ดีหรือว่าผู้ร้ายมีแต่ผู้เล่นเท่านั้นนะครับผมเราทุกคนนะครับผมมีความเท่าเทียมกัน เราทุกคนสร้างประโยชน์ให้แก่กัน เราเกิดมาเพื่อเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ อยากให้ทุกคนมองโลกแบบนี้แล้วอย่าตัดสินใครทั้งสิ้นนะครับผมเพียงแค่ด้วยสายตาของคุณเองนั่นเองนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เอากรอบความคิดเดิมๆของคุณออกไปจากหัวซะโอเคไหมเอากรอบความคิดเดิมๆของคุณออกไปจากหัว แล้วก็กล้าที่จะล้มเหลวเสียบ้างนะครับ กล้าที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ กล้าที่จะทดลองโอเคไหมกล้าที่จะทดลองทดลองทดลองนะครับ บนโลกใบนี้มันไม่มีผิดมันไม่มีถูกมันมีแต่การทดลอง เราอาจจะเคยเรียนกันมานะครับผมว่า จง ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องที่สุด แล้วก็ให้เราตอบกขคงผมบอกเลยว่านี่เป็นความคิดที่เก่าแล้วก็ล้าหลังมากๆเลย เอาเข้าจริงๆนะครับเพื่อนๆในชีวิตจริงของเรา มันไม่มีกขคงที่ว่ามาเนี่ย มันไม่มีข้อไหนที่ถูก และมันก็ไม่มีข้อไหนที่ผิดด้วย มันมีแต่ว่าคุณเนี่ยกล้าไหมที่จะล้มเหลวกล้าไหมที่จะไปทดลอง แล้วก็สุดท้ายหาข้อไหนที่มันเหมาะสมกับคุณที่สุด นี่คือโลกของความเป็นจริงครับ เราอย่าอยู่ในโลกของอะไรทฤษฎีเก่าๆทฤษฎีโบราณนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยเป็นมาก่อนไง ผมถึงมานำมาแชร์นำมาแบ่งปันกับทุกคนได้ในวันนี้ โอเคไหมครับเพื่อนๆ ตัวผมเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์แล้วก็ ไม่มีความสุขเลยในช่วงนั้น ก็เลยอยากจะนำมาแชร์นำมาแบ่งปันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคน และไม่อยากให้ทุกคนไปทำแล้วไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยตกหลุมพรางเช่นเดียวกับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เอาแนวคิดเนี่ยไปใช้แล้วก็ไปปฏิบัติกับตัวเองนะครับผมเชื่อเลยนะว่าทุกคนสามารถเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยได้มากยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแบ่งปันให้กับผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆนะครับผมส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของทุกท่านนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ผมโค้ชบอสสอนทำออนไลน์ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับเย้